มาเรามาดูกันว่าเราทำอะไรต่อ ก็เมื่อกี้นี้เราเพิ่งคั่วเสร็จเนาะแปดเดิมทุกอย่างทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมสิ่งที่เรากำลังจะทำตอนนี้ก็คือ ผมพี่นัทจะมา challenge ตัวเองว่าเฮ้ยสมมติสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราเพิ่งคั่วเสร็จตรงเนี้ยโอ้โหแม่งแบบสุดยอดมากเลย cupping แล้วออกมาสุดยอดเลย แล้วเราจะมาแกะ Profile เขายังไง ก็ต้องมาลองดูว่า Profile ที่เราสร้างเอาไว้นั่นคือตัวนี้นะครับผมก็ทำให้เห็นว่า Profile ที่เราเห็นบนจอคือเอ่อเรียกว่าไงอะ Profile ที่เราถูกสร้างไว้แล้วก็คือไปที่ log ก่อน ถ้าเรากลับมาที่ log ก็จะเห็นว่าปิดตัวนี้ให้ดูจะได้เห็นจอชัดๆคั่วมาเนี่ยเบอร์เก้า Team Double Honduras Profile ที่เราเฮ้ยอร่อยอ่ะพี่ เพราะฉะนั้นมันจะมีเส้นอยู่บนนี้นะครับผมมันจะมีพวกทุกสิ่งอย่างที่เราได้บันทึกเอาไว้ทั้งหมด แล้วเราทำอะไรกับเขาดี เราก็แค่ไปที่ไลฟ์เลย หน้าไลฟ์น่าสนใจมากครับ หน้าไลฟ์น่าสนใจมาก เพราะว่าเราสามารถดึง Profile เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาเป็น background ให้ทันทีนะครับอ่าเป็น Profile นี้นั่นเองนั่นคือ เราสามารถเลือกได้ว่าถ้าเปิดโชว์ fan อาร์ พี เอ็ม power bean temp หรือ air temp ของเราโชว์มันหมดเลยแฟนก็อยากจะปรับแฟนระหว่างคั่วเราปรับแฟนได้ เพราะฉะนั้นเรามาลองปรับแฟนตามไปด้วยกันนะครับผมมีอะไรอีกที่ปรับได้ มีเรื่องของ อาร์ พี เอ็ม เอา อาร์ พี เอ็ม ปรับได้ก็เล่นสิ power ก็ปรับได้ก็ลองดูนะครับผม สิ่งที่เราเรามีอะไร air temp เรา control ได้ก็เอา bean temp ดูไว้เป็น guideline เฉยๆ แต่เราปรับไม่ได้นะครับ rate of rise ก็ nice to know ดูไว้เฉยๆ ก็ได้นะครับผม exhaust temp กับ drum temp ผมอาจจะไม่ดูแล้วช่วงนี้เพราะว่าเวลาเราแข่งถ้าเรามองอะไรหลาย ๆ อย่างมากเกินไปก็เหนื่อย แต่สมมุติว่าตอนนี้บนจอเนี่ยเราจะมีข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมดที่เราสามารถที่จะคั่วกาแฟไปเรื่อย ๆ แล้วลองปรับตามกราฟก็ดูดูว่าเรา you know จะทำได้เนียนแค่ไหนนะครับผมกับสิ่งที่เขามีให้เราเป็น default ของเรานะคำว่า default ของเรานั่นก็คือเวลาเราคั่วกาแฟเนี่ย เวลานะครับ profile download คือเชื่อว่าเราเชื่อว่าเวทีการแข่งเนี้ยเขาจะจัดสอง Profile ที่เป็น manual profile มาให้เรา นั่นก็คือ Air Temp Profile กับเอามาเวลา Profile หรือ Power Profile ซึ่ง Air Temp Profile เนี่ยมันจะ preheat เครื่องค้างอยู่ที่ สองร้อย ในขณะที่ Power Profile มันจะไป preheat เครื่องที่เท่าไหร่ คนที่ดูคลิปที่แล้วก็อาจจะเห็นว่าเราจะไปสามารถไปที่เวลา roast setting สองตัวนี้คือที่จะบอกว่า waiting temperature ของ power profile รออยู่ที่เท่าไหร่ดูให้ดีนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะคั่วกาแฟ อยากจะ preheat สองร้อยยี่สิบ ก็ต้องมา preheat สองร้อยยี่สิบ โดยใช้ power mode power profile mode ในการควบคุมเครื่องให้ preheat ที่ สองร้อยยี่สิบ เครื่องก็จะทำการเร่งไปที่ สองร้อยยี่สิบ องศานะครับ preheat ของ air temp นะ สองร้อยยี่สิบ พอถึง สองร้อยยี่สิบ ปุ๊บ ก็สังเกตได้ว่า power ตัวนี้ก็จะตัดลงมาข้างล่างของเขาเองเนาะ เครื่องสน bean temp ไหมไม่สน เครื่องนี้ค่อนข้างที่จะทำงานโดยการควบคุม air temperature ทางนั้นนะครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบเอ็ด เครื่องก็จะเลี้ยงไว้ ก็เลี้ยงไว้แถวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีอะไรอีกอ่าลองดูสมมติถ้าแล้วถ้าเราอยากจะหรี่ power profile เอาใหม่ อยากจะหรี่ waiting temperature ต้องเข้าใจเขาเรียกว่า waiting temperature ไม่ใช่ preheat ไม่ใช่ชาร์จนะ waiting temperature คืออุณหภูมิที่เราใช้ในการรอกลับไปใหม่ เอาสัก สองร้อยสามสิบ เลยก็ได้ เครื่องก็จะเร่งจาก สองร้อยสิบ ขึ้นไป สองร้อยสามสิบ ให้กับเราโดยทันทีนะครับผม แต่อย่าลืมว่ามันต้องอยู่ในโหมด power mode power profile mode นะครับผม เพื่อที่จะปรับตัวนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นสมมติแล้วเราจะกลับไปคั่วกาแฟ Air Temp Mode สิ่งที่เราได้จาก Air Temp Mode นั่นก็คือ เนื่องจาก Air Temp Mode ในโปรแกรมในซอฟต์แวร์เราตั้งเอาไว้ default อยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น สองร้อย องศาเซลเซียส ก็เลยเป็นตัวที่ถูกตั้งไว้ และเครื่องก็จะหรี่ลงพลังงานลงมาทันที จาก สองร้อยสามสิบ ลงมาเหลือ สองร้อย และก็จะเลี้ยงไฟเอาไว้ให้กับเรานะครับผม นั่นคือการทำงานของเขาว่า power power profile mode กับ air temp mode power profile mode ถ้าเราอยากจะปรับ temperature ก็จะต้องมาปรับในเวลา roast setting มาปรับตรงนี้ waiting temperature ใน power profile mode แต่ถ้าเป็น air temp mode ปรับอะไรไม่ได้นะครับผม แต่แตะตรงนี้ปรับเลยได้ไหม ปรับไม่ได้ก็จะค้างอยู่ที่ สองร้อย นะครับผมทำอะไรไม่ได้สำหรับ air temp mode นั่นก็คือเออข้อแตกต่างระหว่างณตอนนี้คือ power profile mode และ Air กับ power profile กับ air temp mode นะครับผมอ่ะเรามาคั่วกาแฟกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าทำอะไรได้บ้าง เราจะมาลองไล่ดู ตัวนี้เสร็จแล้วใส่กาแฟรอเลยนะ อย่างที่บอกเราจะคั่วไล่กราฟของเรา ให้ใกล้เคียงที่สุดขอถาดหน่อยนี่ถาดเรานะอ่ะเราวางแผนที่เป็น Air Temp Mode นะครับผมตอนนี้ Air Temp Mode ก็อยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียส แต่ว่าใน Profile ของเรามันก็เริ่มแถวๆสองร้อย ก็โอเค ลองคั่วดูเลยแล้วกันณตอนนี้เป็น Air Temp Mode จะสังเกตบนกราฟนะ ไปดูบนกราฟ กราฟบนจอ สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะซูมเข้ามาใกล้นิดนึงนะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ เครื่องคั่วพยายามเลี้ยงลงไป สองร้อย แล้ว ถ้าเราจะทำนะครับพี่นาก็จะกดทันที เอา Air Temp ลงมา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เพื่อให้เครื่องลงมาหากราฟของเราที่อยู่ข้างล่างนี้ สมมติว่ามันต้องควรจะมา turn แถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็เอา Air Temp ลงไปเลย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อน เครื่องลงเลยนะ จะสังเกตว่ากราฟนี่ก็จะล่วงลงมาทันที แล้วเราสามารถทำอะไรกับเขาได้ต่ออ้าวถ้ามันได้ใกล้เคียงเราก็จะเร่งค่อยๆเร่งไปเรื่อยหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มันคือการ fine tune คือค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆหมุนก็ได้นะทีละแก๊กเนี่ย เครื่องก็จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คือพยายามหมุน ทีละหนึ่งองศา กลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปดสังเกตว่ามันจะค่อยๆขึ้นทีละองศาเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสมมุติเราทิ้งไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันไม่ไปไหนแล้ว แต่สังเกตแล้วก็จอนี่มันก็จะ inactive ไปอ้าวปรับไหม อยากจะให้มันขึ้นอีกค่อยๆหมุน แต่ถามว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ค่อยๆเลี้ยงไฟอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในวิธีการเลี้ยงไฟนะครับผมก็ ค่อยๆวาดกราฟขึ้นไป เพราะบางคนชอบชอบก็ชอบอ่ะก็ก็อยากจะคั่วแบบนี้ก็คั่วแบบนี้ไปสิไม่มีใครว่าอะไร <laughs> นึกออกไหม ก็ให้กราฟค่อยๆวาดกราฟเอาก็ได้เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามีอะไร อ่ะ เนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้อ่ะมันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามแต่สังเกตว่าเอ้าพี่พี่นัทมันไม่ติดกราฟแล้วนะพี่นัทต้องขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวกราฟมันเริ่มหล่นก็ต้องค่อยๆขึ้น เพราะว่าเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของของตอนนี้ก็คือเราอยากจะเกาะ Air Temp ให้เหมือนกับตัวเดิมให้ได้มากที่สุด ก็ต้องหา rate of rise ที่เราเคยคั่วรอบที่แล้วของมันคือเท่าไหร่ก็ค่อยๆหมุนไป ตอนนี้ อาร์ โอ อาร์ ของเดิมกับของปัจจุบันก็ใกล้เคียงกันอยู่นะเจ็ดต่อหนึ่งนาที มันเป็นวิธีการคั่วที่แบบโหดนิดนึง บนจอนี้สำหรับเวลาแข่งเราจะไม่เห็นอยู่แล้วเราจะปิดไปบางอย่างไม่อยากดู exhaust ก็ปิด exhaust ไป โอเค ถ้าเราดูที่แค่เส้นสีน้ำเงินก็จะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินตอนนี้เราเลยไปแล้ว เราอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวมันก็จะไปเจอเส้นสีน้ำเงินถูกป่ะ แล้วพอเจอเส้นสีน้ำเงินแล้วเราอยากจะขึ้นต่อไหมอ้าวขึ้นต่อก็ได้ แต่สังเกตว่า bean temp ของเราเริ่มโอเคแล้วนะเริ่มไปกะเส้นของเขาแล้ว จุดนี้เราก็เล็งไว้ว่ามันควรจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มันสามารถดักได้ระหว่างนี้สิ่งเราทำได้อย่างอื่นคือแฟนอ้าวแฟนของเดิมเขาอยู่ที่เจ็ดสิบเอง แฟนเนี่ยมันจะปรับทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ค่อยๆทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยมันลงมาห้ามันจะลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที กราฟเดิมของเขาอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมา เจ็ดสิบห้า อย่างอื่นที่เราปรับได้ก็คือ drum อาร์ พี เอ็ม ระหว่างคั่วเนี่ย เราก็จะลองดูว่า drum อาร์ พี เอ็ม เป็นเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับการทำงานเราต้องเผื่อเวลาไว้ว่าถ้าเราไปกดอย่างอื่น Air Temp ของเราจะเกินหรือเปล่า Bean Temp ของเราจะเกินหรือเปล่า ณ ตอนนี้ดูจากเทรนด์แล้ว Bean Temp ของเรา อาร์ วาย ยังโอเคเนาะแถวแถวสิบเอ็ด พยายามจำ อาร์ วาย ของตัวเองให้ได้ว่า phase นี้ อาร์ วาย เราอยู่เท่าไหร่ อุณหภูมิองศาเท่าไหร่นะครับผม เพื่อที่จะได้ปล่อยเครื่องได้ประมาณหนึ่งอ่ะ พี่ก็จะเร่งเครื่องไปสักประมาณ สอง องศา แล้วก็จะไปเล่นอ่า control เรื่องของ drum อาร์ พี เอ็ม เล่นอีกทีหนึ่ง อาร์ พี เอ็ม สมมติ Profile ของเดิมมันอยู่ที่ ห้าสิบ ก็จะค่อยๆลด ห้าสิบสี่ ค่อยๆลดลงมา ห้าสิบสาม ก็ได้เช่นกัน ทำไมอยากเพิ่ม อาร์ พี เอ็ม อยากลด อาร์ พี เอ็ม อันนี้เป็นสไตล์ของการคั่วและเป็นสูตรหรือเคล็ดลับและเทคนิคของทุกคนแล้วนะครับว่าเอ่อเรื่องศาสตร์ของการคั่วขนาดของเมล็ด น้ำหนักของเมล็ด density ของเมล็ด บางคนอยากจะคั่วให้ อาร์ พี เอ็ม ต่ำ อาร์ พี เอ็ม สูงก็แล้วแต่ แต่นี่คือทำให้ดูว่าระหว่างเนี้ยเวลาเราทำงานเราควรจะละมุนกับเครื่อง อ่ะ อาร์ อาร์ ถ้าสังเกตตรงนี้ถ้าเราหนีออกมาจากหน้าจอแรกของเรานานเกินไปอ่ะ อาร์ อาร์ มันไม่โอเคแล้วผมก็จะกลับมาเร่ง สองสองแปด สองสองเก้า สองสามศูนย์เนาะแล้วสังเกตว่าณตอนนี้ bean temp เราค่อนข้างที่จะเกาะอยู่ แต่ว่าถ้าเราเลยหน้านี้ไปนานเกินอ่ะมันก็จะเอ่ออันตราย เพราะว่าเราต้องคอย monitor อาร์ อาร์ bean temp air temp ตลอดเวลาก็ first crack detection ว่าเราอยากจะให้เม็ด first crack ที่เท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าเราต้องการให้ first crack ที่ ห้านาทีตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับผม แต่นี่คืออย่าลืมโจทย์ของเราวันนี้คือจะมาแกะมาเกาะ bean temp ที่เราต้องการ หรือจะมาเกาะ air temp ให้ได้ใกล้ของเดิมมากที่สุด ถ้าตอนนี้ของเราก็คือมันต่ำเกินไปแล้ว ก็จะค่อยๆเร่งขึ้นไปหานะครับสามสิบเก้าอ้าวสามสิบเก้าแล้ว โอเคโอเค predicted สองหนึ่งเจ็ด ตรงเนี้ยควรจะ สองสามเจ็ด เรา สองสามเก้า ก็เกาะอยู่แถวๆนี้นะครับ Bean Temp on spot อยู่นะครับ อยู่กับที่ที่ต้องการ แต่ว่า Air Temp เนี่ยตอนนี้ถ้าเราทิ้งไว้ไม่พอก็ขึ้นไป สองสามเก้า สองสี่ศูนย์ ก็จะตั้งทิ้งไว้ สองสี่ศูนย์ เพราะว่ารู้สึกว่า Profile นี้จะถูกตั้งไว้จบไม่ให้เกิน สองสี่ศูนย์ ของ Air Temp เพราะฉะนั้นตอนนี้จะสังเกตว่า Air Temp ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายและยับเยินมาก ในขณะนั้น Bean Temp ก็ค่อนข้างที่จะยังเสถียรอยู่นะครับผม พยายามไล่ Air Temp ให้อยู่ในเส้นหรืออยู่ในโจทย์ที่เราต้องการให้ได้มากที่สุด จากนั้น Bean Temp มันจะค่อยๆ ขยับมาหาของเราเอง ในส่วนของ อาร์ โอ อาร์ ของเราก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะครับว่าโฟกัสประมาณไหน ณ ตอนนี้เป้าหมายของ เราเมื่อสักครู่คือการ challenge ตัวเองแล้วบอกว่า อันนี้เราปล่อยนิ่งแล้ว เพราะว่าทุกอย่างเหมือนเดิมแล้ว โดยการ challenge ตัวเองว่าอยากจะคั่วให้ได้กาแฟสีใกล้เคียงตัวเดิมมากที่สุด โดยการใช้ manual นะครับผม ถ้าทุกคนไม่สามารถจดอะไรเข้าไปได้รู้สึกกติกาก็จะเป็นจะต้องคั่ว manual ให้กระดาษไปแผ่นเดียว ก็พยายามรู้ว่าการทำงานของเครื่องทำไง มีข้อมูลอะไรให้เราดูได้บ้างนะครับผม ถ้าทุกอย่างเหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็จะเข้าค่อยๆเข้า first crack อีกแป๊บหนึ่งก็เข้า first crack ก็จะ drop ในเวลาใกล้ๆกันนะครับ ก็ลองดูว่ามันใกล้เคียงกับ batch เก้าแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็ลองดูว่าเข้า first crack ไหม crack เขาหนึ่งใกล้ๆจุดเดิม แต่สังเกตว่า first crack นี้ เลยจากเดิมไปอีกนิดนึง เราก็จะปล่อยละ ผมก็จะปล่อย สองร้อยสี่สิบ ปล่อยเครื่องให้มันทำงานไปเรื่อยๆ ให้เม็ดกาแฟค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เม็ดก็ค่อยๆจัดการตัวมันเองไป แต่สิ่งที่ต่างกันสำหรับ Profile ของผมและ Profile เมื่อสักครู่นี้คือเจ้า อาร์ พี เอ็ม เพราะว่ารอบนี้ อาร์ พี เอ็ม ของเราจะอยู่ ต่ำกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผม ต่ำกว่าตัวดีไซน์ของเดิมของเรา อ่าโอเค แล้วเดี๋ยวจะมาลองวัดกันนะครับ ค่าสีเมื่อสักครู่นี้ที่เราคั่วไปนะครับ จะได้สี เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับสำหรับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเราเนาะ ก็จะมาลองดูว่าตัวนี้จะได้สีเท่าไหร่ แปดสิบห้าจุดเจ็ด เราจะซูมให้ดูนะ อาร์ พี เอ็ม ต่างกัน หมุนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจุด crack จุดรับพลังงานก็จะต่างกันไปนิดนึง อันนี้น่าจะประมาณ สิบ กว่าวิได้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็จบช้ากว่าประมาณเกือบ สิบ ยี่สิบ วิได้ ก็ลองดูว่าของเดิมเราจบแถวๆเกือบเก้า เกือบ สิบ นาที อันนี้ก็ สิบ นาทีครึ่งนะ ใช่ สิบ นาที โอ้ ใช่ ไม่ถึงนะ นิดเดียวเอง ใกล้ๆกันเลย จริงๆแล้ว อ่ะเรามาลองเทียบกราฟกันดู สังเกตว่ากราฟมันเริ่มค่อนข้างนิ่งแหละ ถ้าเรารู้จุดที่เรา happy แล้วค่อยๆให้เม็ดกาแฟเขาเก็บพลังงานไปเรื่อยๆ ก็ เม็ดก็กำลังจะลงนะครับ โอเค โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการคั่วกาแฟที่ทำให้เราเห็นว่า เดี๋ยวลองดูซิหนึ่งห้าหนึ่ง ว่าเราสามารถคั่วกาแฟแล้วต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็จะไปลองดูในหน้าของ log ของเรา ใน log ของเราไปเบอร์ไหนดีนะ เบอร์สิบ นะครับ แล้วก็ compare log กันเลยว่าที่เราคั่วเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้าง นี่กดนี้ ให้เราเลือกได้บ้าง ถ้ากดเก้า นี่ select log for compare โอเค กดสองอันนี้ แล้วก็ลองเทียบกันดู แบตซ้าย แบตขวานะครับ เวลาก็ใกล้ๆกันบวกเข้าขึ้นมา ต่างกันแป๊บหนึ่ง อันนี้ Profile นี้ต่างกันแค่ ยี่สิบ กว่าวิ crack ที่ เก้าสิบสี่ กับ เก้าสิบหก สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ็น หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า จบต่างกันอยู่ประมาณ สามสิบ วินะครับผม สองตัวนี้ถ้าเรามาลองดู compare ถ้าเรามาดูที่แฟนจะสังเกตว่าแฟนเนี่ยต่างกันแน่นอน เพราะผมไม่นั่งไล่แฟนตอนแรก อาร์ พี เอ็ม ของ drum ก็ ต่างกันนะครับผม มีเรื่องของ power power นี่ auto ใกล้เคียงกันอยู่ แต่ bean temp เนี่ย แทบจะซ้อนกันเลยนะครับ bean temp ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมาก ทีนี้ตัวปัจจัยที่ทำให้ bean temp มันได้อย่างนั้นนั่นคือนั่นการที่เราพยายามที่จะเอา air temp ให้ใกล้เคียงของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ Rate of rise ใกล้ๆกันนะครับผม exhaust temp ก็ใกล้ๆกัน drum นี่ก็แทบจะซ้อนกันเลย โอเค เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดการคั่วกาแฟตัวนี้สิ่งที่ผมต้องมา challenge ตัวเองคือตอนนี้เราต้องวัดสีนะครับ วัดสี เครื่องวัดสี เราจะมาลองวัดสีกันดูว่ากาแฟที่เราเพิ่งคั่วเมื่อสักครู่นี้กับกาแฟ ตัวเนี้ย สีต่างกันไหม โดยปัจจัยงานของ เอส ซี เอ Research นะครับ จากคลาสก็จะทราบว่าสิ่งที่ส่งผลต่อรสชาติมากที่สุด และ consistency ของกาแฟมากที่สุดนั่นคือสี สี color นะครับ อย่างที่สองที่ส่งผลต่อรสชาติอันต่อมานั่นก็จะเป็นเรื่องของ development time และอย่างที่สามนั่นคือ time to first crack ณ ตอนนี้ณวันนี้ผมคั่วกาแฟกว่าเขาจะ crack โอ้ กี่นาทีนะ first crack ที่ แปด นาที ยี่สิบหก ผมว่ามัน อ่ะสมมติเราว่ามัน bright ไม่พอ ผมก็จะคั่วให้มันเร็วขึ้นแรงขึ้น หรืออาจจะใช้วิธีการคั่วเหมือนเดิมแต่ลด batch size จาก หนึ่งร้อย ลงมาเหลือ เก้าสิบ นะครับผมนั่นก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราทำได้เช่นกัน เนาะ โอเคเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นหนึ่งในกระบวนการหรือเทคนิคในการที่เราจะ คั่วกาแฟโดยการไล่กราฟหรือการฝึกเราต้องฝึกเนาะสำหรับท่านที่ยังเหลือเวลาในการแข่งก็ลองฝึกดูว่าเราสามารถฝึกโดยการคั่ว แล้วก็ค่อยๆหมุนไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม มาเรากำลังรอผลสีอยู่นะครับว่าได้เท่าไหร่ และน้ำหนักต่างกันเท่าไหร่ นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับขั้นรายการครับอาจารย์ตั้มอีกแล้วนะครับผม อาจารย์ตั้มมี
มี คิว แอนด์ เอ ไหม
ถามถามมาเลยครับถามถามมา
อืม เผื่อใครอยากรู้
วัดดีแล้วใช่ไหม
คำถามเข้ามา
คำถามครับยิงคำถามมาครับ
คั่วโรสยังไงให้อร่อย
คั่วรสยังไงให้อร่อยครับ
เออ
ขอขอเครื่องวัดสีครับ
อืมเผื่อคนอยากรู้ มีคนอยากรู้ อืม
สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้และผมขอเครื่องวัดสีเนื่องจากว่ากรรมการที่เอาไปวัดนะครับมีตัวเลขที่น่าสนใจมากคือ คือ กาแฟคั่วแล้วสีอ่อนกว่าแต่น้ำหนักหายไปมากกว่า
อันนี้แปดสิบอันนี้แปดสิบ
นี่แปดสิบ
งั้นแปดสิบห้า
อ๋อ สรุปว่าเขียนถูกแล้ว
อืม
แปดสิบหกจุดเจ็ด แปลว่าหายไปน้อยกว่าเนาะ โอเคลองขอขออนุญาตวัดสีอีกรอบนึงนี่คืออ่าอ่าเรามาดูข้อมูลเล็กๆนะ น้ำหนัก แปดสิบหกจุดเจ็ด กรัม แปดสิบหกจุดเจ็ด กรัมกับน้ำหนัก แปดสิบห้าจุดเจ็ด กรัมห่างต่างกันอยู่ที่ เจ็ดไปเจ็ดเนาะ หนึ่งกรัม หนึ่งกรัมเท่านั้นหนึ่งกรัมนี่แปลว่าอะไรหนึ่งกรัมแปลว่ารสชาติไม่น่าต่างกันมากแต่ถ้าสีนะมาลองวัดสีกันดูครับ ขอขอตัว ตัวตีด้วยครับผม แป๊บหนึ่ง มา อาจารย์ครับอาจารย์ตั้มเดี๋ยวผมทำให้ดีกว่าครับ นี่ครับบีบครับบีบ เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้เราเชื่อว่าไม่ได้ standard เราก็จะวัด รอบหนึ่ง เรื่องของการวัดสีการประเมินหรือการวัดค่านี่ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับลองดูว่าทำอะไรได้บ้างในชีวิต ถ้าให้น้องคนหนึ่งวัดอาจจะได้อีกเลขหนึ่งให้น้องคนวัดอาจจะได้อีกเลขหนึ่ง แต่น่าจะได้แปดสิบสองอย่างที่น้องเขาบอก โอ้แปดสิบห้าแน่เลยครับพี่ว่า แปดสิบสี่ จุดสี่ อันนี้ผมวัดได้ แปดสิบสี่จุดสี่ เนาะสีตัวนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดสิบสี่จุดสี่ ก็เก็บไว้เป็นข้อมูลว่า แปดสิบสี่จุดสี่ ในขณะที่อีกตัวหนึ่ง ที่เขาวัดได้ เจ็ดสิบ น้องเขาวัดได้ เจ็ดสิบเจ็ด มีเม็ด defect ออก คร่าวๆเลย แปดสิบ แปดสิบจุดหนึ่ง ถ้าเทียบกับที่น้องวัดคือน้องวัด เจ็ดสิบเจ็ด กับ แปดสิบสอง มันก็ต่างกันบวกลบห้า แปลว่ามันก็ต่างกันแหละแต่มันต่างกันห้าแอคตอน ถามว่าต่างกันห้าแอคตอน มีผลไหมมีผลมีผลเยอะมากในเรื่องของรสชาติมีผลเยอะมากๆนะครับผมนั่นแปลว่ากาแฟ คั่วแล้วสอง Profile เนี้ยคือคนละตัวกัน ตัวหนึ่งอ่อนกว่าอีกตัวหนึ่งแน่นอนตัวที่สองที่ผมคั่ว follow พลังงานมันได้มาทีหลังน้อยกว่ามันก็จะอ่อนกว่าถ้าเรามาดูที่กราฟกันอีกทีหนึ่งนะ ก็สังเกตไว้ว่าในเรื่องของการรับพลังงานของเขาได้รับช้าได้รับน้อย อาร์ อาร์ ก็ต่ำกว่าในเรื่องของ peak ของ อาร์ อาร์ ของเขาเนาะ peak อาร์ อาร์ ของเขาก็ต่ำกว่า Rate of rise ก็ทุกอย่างต่ำกว่าการให้พลังงานก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าทุกสิ่งอย่าง ในขณะที่ระยะเวลามากกว่าก็จริง นั่นแปลว่า เราคั่วได้ใกล้เคียงของเดิมก็ได้แต่รสชาติไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะได้กาแฟตัวเดิมนะ ก็ต้องลองชิมดูแล้วก็ต้องเสี่ยงดูเพราะว่าเวลาเราเครื่องเราแน่นอนเราเจอหลายๆเครื่องเครื่องที่เราซ้อมก็เป็นอีกเรื่องนึงเครื่องที่เราแข่งก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวขอตัดไว้แค่นี้ก่อนให้รู้ว่า คั่วให้ได้ตามกราฟได้แต่เผื่อ development time ไว้อีกนิดนึงนะครับเผื่อ development time ไว้อีกนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของ การคั่วเราเชื่อว่ามันไปในทิศทางเดียวกัน มันไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่สีแปดสิบหรอแต่สีแปดสิบห้าหรอโอ้ไม่น่าพอ ไม่รู้สิ เนาะ ค่อยว่ากันเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาในเรื่องของการใช้สกรีนตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ทุกคนจะได้ทราบเท่าๆกันโอเค ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมีใครมีคำถามไหมครับจากทางบ้านครับ
ยัง
คำถามจากทางบ้าน
อ่านทางบ้านนะครับ
เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้องจะแพนไปหาแล้วนะครับ
คั่ว ควรคั่วกี่นาทีครับเครื่องโรส
คั่วกี่นาทีอันนี้จะน่าจะเป็นคำถามจากฝ่ายอาร์
เปรียบเทียบกับเครื่องใหญ่ตรงนั้น
แอนด์ ดี ของบริษัทโตส อาร์ แอนด์ ดี ของโตสนะฮะ อาร์ แอนด์ ดี ของโตสถามว่าคั่วเครื่องเครื่องโรสเนี่ยเหรอ ควรใช้กี่นาที นะ ใช่ปะนั่นคือคำถามนะครับคำถามคั่วเครื่องนี้ใช้กี่นาทีเอาเอาจริงๆเลยนะพี่ว่าไอตัวนี้แปดนาทีเก้านาทีไม่อร่อย ด้วยด้วยประสบการณ์ของการคั่วกาแฟมาเนาะเครื่องเครื่องลมร้อนจะได้รับพลังงานที่ค่อนข้างดีค่อนข้างนิ่งและค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคั่วสไตล์เหมือนการคั่ว drum เนี่ยต้องระวังว่าถ้าเราเอาเทคนิคของ drum มาใช้ในลมร้อนค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงเสี่ยงเยอะเสี่ยงเยอะเลย เพราะว่าให้พลังงานต่างกัน เครื่อง roast ประสบการณ์ที่เราได้เนาะ crack แถวๆประมาณ ห้านาทีจบแถวๆประมาณ หกเจ็ด นาทีเงี้ยไม่เกิน crack ห้าหก นาที จบ หกถึงเจ็ด นาที จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างได้รสชาติที่เราว่ามัน bright สุดแล้วนะครับผม แต่อย่าลืมว่า challenge มันอยู่ที่การคั่วอีกว่าคะแนนเขาอยู่ที่หวานหรืออยู่ที่ complex นะครับ ถ้าหวาน เก้า นาทีหรือ แปด นาทีตัวสักครู่ตัวนี้อาจจะหวานก็ได้นะครับผม ตัวที่จะได้หวานมักจะเป็นตัวที่ crack แถวๆเจ็ดถึงแปด นาทีสำหรับเรานะครับ แล้วก็ค่อยๆ สร้าง complexity นั้นอยู่ที่อยู่ที่เวทีอ่ะเราก็ต้องค่อยๆ ปรับไป แต่เรารู้ว่าถ้าผมคั่วแบบเมื่อกี้นี้ ผมรู้ว่าคั่วแบบเมื่อกี้นี้คั่วแบบเมื่อสักครู่นี้จะได้ เก้า นาที ไป crack ตู้ต้องกี่นาที เจ็ดแปด นาที ไป crack ที่ แปด นาที สี่สิบ อันนี้ผมรู้แล้วว่าพลังงานเริ่มผมไม่พอ ผมก็จะไปแก้นะครับผมสำหรับท่านที่ซ้อมอยู่ก็ลองแก้ดูนะครับว่าแก้อะไรได้บ้าง แก้ที่ power profile wetting temperature อาจจะสูงขึ้นนิดหน่อยก็ได้ นั่นก็เป็นหนึ่งในเทคนิคในการทำงานนะครับ หรือชาร์จปุ๊บใช้ power mode แล้วก็ชาร์จเต็มที่เลยครับ ตอบคำถามไหมครับ
นะ
คำถามจากทางบ้าน
ตอบครับ
ครับมีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ
เอาเลย
เครื่องคั่ว roast นี่เป็นเอ่อเครื่องคั่วระบบแบบไหนนะครับ
อันนี้ต้องฝากอาจารย์ตั้มเพราะอาจารย์ตั้มน่าจะเทคนิคดีที่สุดนะฮะอ่า
มาให้อาจารย์
เครื่องเครื่อง roast เป็นระบบแบบไหนแบบแบบหนึ่งเป็นการสร้างพลังงานความร้อนจากจุดหนึ่งแล้วใช้พลังงานลมหรือ convection ในการนำพาพลังงานความร้อนตัวนั้น จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็เข้ามาที่ drum ซึ่งคำถามต่อไปคือ drum เนี่ยมันไม่ใช่ drum ปกติมันเป็น fixed drum มันคือ drum เฉยๆแล้วก็มีใบกวนหมุนไปเรื่อยๆ ก็จะกวนกวนกวนของมันไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตัว drum ไม่ได้หมุน แต่เป็นตัวใบกวนที่มันหมุน การกวนของใบกวนก็แรงเหวี่ยงมีผลไหมก็ลองเล่นกับ อาร์ พี เอ็ม ดูว่าเวลาเราคั่วแล้ว อาร์ พี เอ็ม ส่งผลแน่นอนนะครับผมก็ลองเล่นดูอย่างตอนนี้มันแค่ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม เดี๋ยวไปปรับคืนก่อนเนี่ยอย่าลืมนะครับเวลาบนเวทีอ่ะใครตั้งอะไรไว้อ่ะไปดูด้วยเพื่อนตั้ง ยี่สิบ อาร์ พี เอ็ม ทิ้งไว้ตายบอกให้โดนโดน
เร็วมันเร็วจัดได้เท่าไหร่เร็วสุด
เร็วสุดได้ เจ็ดสิบ ตัวนี้ ของอาจารย์ตั้มจะเร็วสุดได้ สาม คลิกครับโอ้อย่าถามว่าแต่ละคลิกมันกี่ อาร์ พี เอ็ม เอาเครื่องวัดมาวัดเองนะ ตอนนี้ก็กลับไปแค่
ใบพัดนี่เม็ดแตกอ่ะเอางี้ดีกว่า
ห้าสิบห้า อายุ
แมงเจ็ด
โอเค เดี๋ยวเราเบรกคลิปนี้ไว้ก่อนนะ ก็จะสังเกตว่าเราเครื่องนี้ถ้าเราเรียนรู้ได้ดูกราฟ ดูการทำงาน performance วัดสี วัดน้ำหนัก วัดทุกสิ่งอย่าง ถ้าให้ดีคือต้องชิม ตัวนี้ถ้าเกิดใครสะดวกก็มาลอง cupping แล้วก็ลองชิมแล้วเรียนรู้ไปนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเบรกไว้แค่นี้ เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับผม เบรกไว้ที่หน้าจอ
ดูแบบ